ไม่พอ
ย่องไหนแล้ว
จริงหรือเจ้าพ่อคำคม แววตาก็ร้ายปากใช้คารมชื่นชมให้ชะงน
อยากจะขอยื่นใบสมัครเป็นคู่รักด้วยคน
น้องก็พร้อมรักพี่จอมพล
สัญญาแล้วนะ
ขอเป็นคนมั่นคง
ชอบหรือไม่ชอบ ชอบจะตามไปส่ง
ชอบดีไหมเนี่ย
ชอบหรือไม่ชอบ ตอบสิว่าเจ้า ตกลง
หากว่าพี่ซื่อตรงน้องก็จะลงเสน่ห์นะ
สัญญาแล้วนะ ป๊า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 
รักเธอเมื่อแรกพบกัน อัศจรรย์หนักหนา คล้ายคล้ายภาษาจากห่วงหัวใจ บอกไปด้วยรอยยิ้มหวาน
ถ้ามียิ้มรักคงไม่เกิด เกิดความรักนงคาน ขอรอยยิ้มที่แสนหวานเอาไปบ้านกอดนอน ชอบหรือไม่ชอบ ชอบจะตามไปส่ง
ชอบน้องก็ชอบ
เอ๊ะเอ๊ะ
น้องแล้วก็พา ไปส่ง
สัญญาแล้วนะให้ไปส่งอ่ะ
ก็พี่ชอบแล้วยังไงพี่ก็ต้องไปส่งหนูแหละ
เติมน้ำมันให้ด้วยนะ
ตังค์เต็มกระเป๋าเติมให้หน่อยสิ รักเธอเมื่อแรกพบกัน อัศจรรย์หนักหนา
อาลีแก้ว
คล้ายคล้ายภาษาจากห่วงหัวใจ บอกไปด้วยรอยยิ้มหวาน
ถ้าไม่ยิ้มรักคงไม่เกิด เกิดความรักนงคาน
โห
ขอรอยยิ้มที่แสนหวาน เอาไปบ้านกอดนอน ชอบหรือไม่ชอบ ชอบจะตามไปส่ง
ชอบดีไหมเนี่ย
ชอบหรือไม่ชอบ
จะตอบว่าอะไรดีอะ
ชอบไหมครับ
ชอบแล้วทำไมอะจ๊ะ
ตอบสิว่าเจ้า ตกลง นะครับ สัญญากับพี่แล้วนะ
หม่อมฉันสัญญานะเพคะ
เดี๋ยวพี่รับตังค์ก่อน
ได้เลยเพคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องเจมส์แล้วก็น้องกติกนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องเจมส์น้องติ๊กนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับน้องเจมส์รับบทบาทเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเจ้าแห่งวังหน้า
ขอบคุณนะคะ
ขององค์เกตโกมลครับ ขอเวลารับรางวัลน้ำใจสักครู่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือพระเอกที่ perfect อีกท่านหนึ่งนะครับ